มีกำลังเกิดขึ้นที่จะทำในสิ่งนั้นต่อไป วันนี้พระคำของพระเจ้ากำลังเปิดเผยสำแดงสำหรับชีวิตของพวกเราให้เราทุกคนมีความเชื่อฮาเลลูยา เมื่อเราทั้งหลายรับผิดชอบในสิ่งที่เรากับพระเจ้า เราก็จะเห็นความยิ่งใหญ่จากพระเจ้าเอเมน อยากให้เรานึกถึงชีวิตของอับราฮัม เขาเห็นถ้อยคำของพระเจ้าหูของเขาได้ยินเสียงพระองค์ เขาจึงยึดไว้และจับไว้จับไว้มั่นนั่นหมายความว่าการเปิดเผยสำแดงนั้นจะมีตะลันและมีของประทานและมีการความเข้าใจในชีวิตของเขาขณะที่เขาเดินออกจากบ้านของเขาเข้าสู่แผ่นดินของพระเจ้า เข้าสู่การจัดเตรียมของพระเจ้า นั่นหมายความว่ามันเกี่ยวข้องกับการที่เราทั้งหลายนั้นจะเดินก้าวออกไปไหมเราจะลงทุนกับพระเจ้าจริงๆไหม มันขึ้นอยู่ที่ชีวิตของเราที่จะก้าวลงไปกับพระองค์ ไม่ทราบเปิดเจอแล้วยังครับ เปิดเจอแล้วอยากให้เราอธิษฐานด้วยกัน โอ้พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ขอบคุณพระเจ้าสิ่งที่พระองค์ได้ทรงจัดเตรียมในสิ่งที่ดี จัดเตรียมสำหรับนิเวศวิหารและการทรงสถิตของพระเจ้า พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรแก่ชีวิตจิตใจวิญญาณของลูกทั้งหลาย พระเจ้าเพื่อชีวิตของลูกทั้งหลายจะเข้าใจถึงการทรงสถิตและการทรงนำและเข้าใจถึงเรื่อง การจัดเตรียมของพระเจ้า พระเจ้าลูกขอมอบถ้อยคำวันนี้ไว้กับพระองค์ ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เอเมน วันนี้อยากให้เราอ่านถ้อยคำของพระเจ้าด้วยกันดีไหมครับ เอาหนึ่งสองสาม แล้วยังเปรียบเหมือนชายผู้หนึ่ง จะเดินออก ทางไปจึงเรียกพวกทาสของตนมาฝากทรัพย์สมบัติไว้ คนหนึ่งท่านให้ห้าตะลันคนหนึ่งสองตะลันและอีกคนหนึ่ง เอ่อ ตะลันเดียวตามความสามารถของแต่ละคนแล้วท่านก็ไป คนที่ได้รับ ห้าตะลันนั้นก็เอาเงินนั้นไปค้าขายทันทีได้กำไรเท่าตัว คนที่ได้สองตะลันนั้นก็ได้กำไรเท่าตัวเหมือนกันแต่คนที่ได้รับตะลันเดียวได้ขุดหลุมซ่อนเงินของนายไว้ ครั้นอยู่มาช้านานนายจึงมาคิดบัญชีกับทาสเหล่านั้น คนที่ได้รับห้าตะลันเอาเงินกำไรอีกห้าตะลันมาชี้แจงว่า นายเจ้าข้าท่านได้มอบเงินห้า อะไรตะลันข้าพเจ้าดูเถิดข้าพเจ้าได้กำไรมาอีกห้าตะลันนายจึงตอบว่าดีแล้วเจ้าเป็นทาสที่ดีและสัตย์ซื่อ เจ้าสัตย์ซื่อในของเล็กน้อยเราจะ แต่งเจ้าให้ดูแลของมาก เจ้าจงเป็นปีร่วมสุขกับนายของเจ้าเถิดคนที่รับสองตะลันก็ชี้แจงกันด้วยว่านายเจ้าข้าท่านได้มอบเงินสองตะลันให้กับข้าพเจ้าดูเถิดข้าพเจ้ากำไรมาอีกสองตะลัน นายจึงตอบว่าดีแล้วเจ้าเป็นทาสที่ดีและสัตย์ซื่อเจ้าสัตย์ซื่อในของเล็กน้อยเราจะแต่งตั้งให้เจ้าดูแลของมาก เจ้าจงเป็นปีร่วมสุขกับนาย ของเจ้าเถิดฝ่ายคนที่ได้รับตะลันเดียวมาชี้แจงด้วยว่านายเจ้าข้าข้าพเจ้ารู้อยู่ว่าท่านเป็นคนใจแข็ง เกี่ยวผลที่ท่านมิได้หว่านเก็บสะสมที่ท่านมิได้โปรยข้าพเจ้ากลัวจะเอาเงิน ตะลันของท่านไปซ่อนไว้ในใต้ดินเถิดนี่แหละเงินของท่าน นายจึงตอบว่าไอ้ข้าชาติชั่วช้า และเกียจคร้านเจ้าก็รู้อยู่ ว่าเราเกี่ยวที่เราไม่ได้หว่าน เก็บสะสมที่เราไม่ได้โปรย เหตุฉะนั้นเจ้าควรเอาเงินของเราไปฝากไว้ที่ธนาคารเมื่อเรามาเจ้าจะได้ เงินหรือดอกเบี้ยด้วยเพราะฉะนั้นจงเอาเงิน ตะลันเดียวนั้นจากเขาไปให้คนที่มีสิบตะลันด้วยว่าผู้ใดมีอยู่แล้วจะเพิ่มเติมให้กับผู้นั้นจนมีเหลือเฟือ แต่ผู้ที่ไม่มีแม้ว่าซึ่งเขามีอยู่ก็จะต้องเอาไปจากเขา เอาไอ้ข้าชาติชั่วช้าไปทิ้งเสียที่มืดภายนอกซึ่งที่นั่นมีการขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน ในพระพระคำของพระเจ้า ถ้าเราอ่านเบาเราก็รู้สึกว่านิ่มนวล แต่ถ้าเราอ่านรู้สึกมีความจริงจังเราจะเห็นถึงเรื่องพระเยซูคริสต์เจ้านั้นใส่พระทัยต่อสาวกอย่างมากทีเดียว พระคัมภีร์ในตอนนี้ถ้าเราได้เห็นถึงเรื่อง การลงทุนทั้งชีวิต วันนี้อยากให้เราได้เข้าใจว่า ในชีวิตจิตใจวิญญาณของเราเราถูกการสร้างเราถูกการ การแต่งตั้ง เสริมเติมแต่งนั้นมาจากพระเจ้า ไม่ใช่มาจากความ ความคิดหรือของคนใดคนหนึ่งเพราะชีวิตของเรานั้นมาจากพระเจ้า เมื่อเราทั้งหลายรู้ว่ามาจากพระเจ้าพระเจ้ากำลังบอกให้เราได้เข้าใจ ว่าชีวิตของเรานั้นมีเจ้าของ เจ้าของก็คือพระเจ้า ทรัพย์สมบัติก็คือของพระเจ้า หรือสิ่งที่มองเห็นก็เป็นของพระเจ้า แต่สิ่งที่พระเจ้ากำลังชี้แจงให้ชีวิตจิตใจวิญญาณของเราได้มองเห็นถึงเรื่องตะลันและของประทาน นี่เป็นการเปิดเผยสำแดงที่มาจากพระเจ้าที่เราทุกคนจะต้องเรียนรู้มากขึ้น เอเมน เพราะพระเจ้าให้อะไรแน่นอนทีเดียวเรายังมีชีวิตอยู่ เมื่อเราทุกคนยังมีชีวิตอยู่เราทุกคนจะต้องลงทุนและลงแรงในการใส่ใจในสิ่งที่พระเจ้าให้มากขึ้น เอเมน พระคัมภีร์ในตอนนี้พูดถึงเรื่อง นายเนี่ยก็เลยให้ทรัพย์สมบัติมา บอกขอบคุณพระเจ้า อานายผมได้รับแค่นี้ละก็พอแล้วล่ะ คือห้าตะลัน แล้วก็อีกคนบอกเออเจ้านายผมขอแค่สองตะลัน ได้แล้วล่ะโอเค อีกคนยังมีหนึ่งตะลันก็ชื่นชมยินดีในสิ่งที่เขาทำ พระพรหรือสิ่งที่พระเจ้าจะส่งเพิ่มเติมให้เนี่ย ฟังดีๆนะครับ เป็นไปตามกำลังของความเชื่อ เมื่อชาวนา ปักดำ เขาคาดหวัง เขาจะต้องได้ข้าว เมื่อถึงฤดูกาลของการเก็บเกี่ยว นั่นหมายความว่า คำว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นนั้นได้ผลตามขนาดไหน มันขึ้นอยู่ที่ตั้งแต่เริ่มปักดำในการที่จะดูแลถึงเรื่องรายละเอียดต่างๆ อย่างเช่น น้ำมีไหมที่ทุ่งนา ถ้าน้ำไม่มีเราจะทำยังไง เราบอกโอ้สั่งหัวมันเถอะ ไม่ต้อง น้ำก็ได้ไม่เป็นไร ถ้าเกิดหญ้าขึ้นแล้วจะทำยังไง โอ้ไม่เป็นไรแล้วเรานอนที่บ้านดีกว่า ไม่ต้องไปลงทุนลงแรง ถ้าข้าวไม่งามแล้วเราจะต้องทำยังไง ถ้าเกิด ต้นข้าวเกิดขึ้นปั๊บมีเพี้ยมีอะไรมารบกวน นั่นหมายความว่าชาวนาจะต้องลุกขึ้นและใส่ใจในพื้นที่ชีวิตของตัวเองในสิ่งที่ตัวเองรับผิดชอบอยู่นั้น พระคัมภีร์กำลังพูดถึงเรื่องห้าตะลันกับสองตะลันและหนึ่งตะลัน บุคคลที่เข้าใจในสิ่งนี้ก็เป็นเหตุที่ทำให้ชีวิตจิตใจวิญญาณนั้นเกิดผล พระคำของพระเจ้าไม่ได้พูดถึงเรื่องของการเงิน แต่พระคัมภีร์ในตอนนี้กำลังพูดถึงเรื่องสิ่งที่พระเจ้าให้กับชีวิตของคุณ เมื่อชีวิตของคุณรู้ว่าพระเจ้าได้ ให้และอนุญาตในสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นแล้ว หนึ่งก็คือ ยอมรับ ให้เราพูดพร้อมๆกันนะยอมรับ ยอมรับ เอเมน เมื่อเราทั้งหลายเปิดเผยและยอมรับว่าใช่แล้วพระเจ้าเป็นผู้ให้กับชีวิตของฉัน พระเจ้าเป็นผู้สร้างชีวิตของเราและพระเจ้าประทานลมหายใจและพระเจ้าสร้างชีวิตของเราด้วยผงขี้ดินโอ้เราจะต้องกลับไปเป็นดินวู้ฮาเลลูยา ชีวิตของฉันเนี่ยทุกวันเนี่ยเราต้องใส่ใจกับพระเจ้ามากขึ้นและเราก็ไม่รู้ว่าพระเจ้าจะเอาชีวิตของเราจากโลกนี้ไปเมื่อไหร่ ถ้าเราคิดอย่างนี้จะทำให้ชีวิตจิตใจวิญญาณของเรานั้นเริ่มกระตือรือร้นมากขึ้นกับพระเจ้าเอเมน และจะทำให้ชีวิตของเรามีสติปัญญาและจะทำให้เรานั้นมีความเข้าใจสำหรับพระเจ้ามากขึ้น สิ่งหนึ่งที่สิ่งสิ่งนี้เขาเรียกว่าเป็นสิ่งเขาเรียกว่ายอมรับแต่ถ้าเกิดว่าสิ่งที่เราไม่มีผลทางด้านฝ่ายวิญญาณเราทำอะไรรู้สึกว่ามันยังไม่เกิดผลดีมันหมายความว่าอะไร เราไม่ยอมรับในสิ่งที่พระเจ้าทรงเป็น เรากำลังเป็นศัตรูกับพระเจ้า ฮัลโหล เราไม่รับถ้อยคำของพระเจ้าในตอนนี้ คำว่าเป็นการศัตรูหมายความเราไม่เห็นด้วยในสิ่งเหล่านี้และเราก็เอาหูเอานาเอาตาไปไล่ เราไม่ค่อยสนใจในสิ่งที่พระเจ้าทรงให้เตรียมไว้สำหรับชีวิตของเรา และเราก็ไม่ค่อยอธิษฐาน เราก็ไม่ค่อยนมัสการพระเจ้าและเราก็ใช้ชีวิตตามกระแสในสิ่งที่โลกเป็น เขาไปยังไงเราก็ไปด้วยเราก็ไปดื่มกินกับเขาเขาไปทำอะไรเราก็ไปทำด้วยแต่มาถึงวันสะบาโตเราก็ทำชีวิตของเราให้บริสุทธิ์ พระคัมภีร์ในตอนนี้พระเยซูคริสต์เจ้า ที่มักพูดถึงเรื่องธรรมาจารย์และฟาริสี เป็นบุคคลที่เข้าใจในถ้อยคำของพระเจ้าดีแต่เขากลับเอาในสิ่งนั้นไปฝังดินเสีย และเมื่อฝังดินผลสุดท้ายก็ไม่ได้เกิดผลทางด้านฝ่ายวิญญาณ ชีวิตของเราที่ยังเหลืออยู่นั้นเราต้องเปิดใจที่จะยอมรับกับพระเจ้า คืออาจารย์เคยเทศนาและสอนถึงเรื่องนี้เป็นประจำ